ให้เวลากันและกันอีกนิด พศินอินทรวงศ์ หากเรารับรู้ว่ามีใครบางคนกำลังตั้งใจปรับปรุงตนเอง เราก็ต้องให้กำลังใจเขา เอาใจช่วยเขา เพราะการปรับปรุงตนเองเป็นเรื่องยาก เขาอาจทำมันได้ไม่ดีนักในครั้งแรก แต่แม้ว่าเขาทำได้ไม่ดี หรือดีขึ้นเพียงเล็กน้อย เราก็ควรมองเห็นคุณค่า ในความเปลี่ยนแปลงนั้น ไม่ควรดูแคลนว่ามันเป็นเรื่องที่ทำง่ายๆ หรือเปรียบเทียบสิ่งที่เขาทำกับสิ่งที่ตนเองเคยทำ หรือนำมาเปรียบเทียบกับความดีในอุดมคติ เพราะสิ่งเล็กน้อยที่เราเห็น หากเราเป็นเขา เราก็จะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ความอดทนสูง ให้คนขี้โมโหนั่งเงียบสงบนิ่ง ให้คนขี้กลัวลุกขึ้นแสดงออก ให้คนมีทิฐิยอมลดละ แล้วพูดคำว่าขอโทษ ทั้งที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ผิด ในเชิงทฤษฎีเรื่องพวกนี้ทำได้ไม่ยากนัก แต่ในเชิงปฏิบัติ กลับเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะเขากำลังต่อสู้กับสิ่งที่เอาชนะได้ยาก นั่นคือกิเลสของตนเอง ถ้าเลือกได้คนเราทุกคน ก็อยากจะมีนิสัยที่ดีขึ้นทั้งนั้น แต่มนุษย์เราก็เต็มไปด้วยความโง่เขลาและอ่อนแอ นี่คือเหตุผลที่เราต้องให้เวลาทุกๆคน ได้เปลี่ยนแปลงตนเองแบบค่อยเป็นค่อยไป แบบที่มนุษย์คนหนึ่งพอที่จะทำได้ มนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์ ที่จะมีปุ่มเปลี่ยนนิสัยให้กด อดทนอีกนิดใจเย็นอีกหน่อย ก็เราอยู่ร่วมกันมานานแล้ว ก็เราอยู่กับมนุษย์มิใช่หุ่นยนต์เทวดาชั้นฟ้าที่ไหน เราต่างเป็นมนุษย์ผู้ไม่สมบูรณ์ และไม่มีวันที่เราจะสมบูรณ์แบบ ทุกคนจึงต้องการโอกาสอีกครั้ง ให้โอกาสตนเอง ให้โอกาสใครบางคน ให้โอกาสทุกคน ได้เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม เครดิต อาจารย์พศินอินทรวงศ์